ใครหาบ้านอยู่นะครับงบน้อยราคาประหยัดโซนนนทบุรีนะครับห้ามพลาดคลิปนี้ครับผม นี่คือทาวน์โฮมชั้นเดียวในหมู่บ้านบัวทอง4ครับอยู่ในซอยบ้านกล้วยไทรน้อยเป็นบ้านสำหรับคนเริ่มต้นอยากมีบ้านนะครับเพราะว่าผ่อนถูกราคาเบาๆตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไทป์ขนาดนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับนี่คือ1ห้องนอนใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับรองลงมาก็จะเป็น1ห้องนอนเล็กนะครับอยู่ทางด้านหลังห้องน้ำเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ทางขวามือที่นี่ครัวก็เก็บงานมาแล้วเช่นกันนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มกันนะครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีครับผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับวันนี้เรามารีวิวบ้านกันที่บัวทอง4อีกแล้วนะครับผมกับทาวน์โฮม1ชั้นนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมราคาประหยัดย่อมเยาเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับผม เริ่มรีวิวจากหน้าบ้านก่อนนะครับผมตัวหน้าบ้านนะครับจะสามารถจอดรถนะครับได้1คันในบ้านนะทุกคนตัวบ้านนี่คือทำมาอย่างดีแล้วนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วหน้าบ้านนะครับพอหมุนเข้ามาในบ้านครับผมปึ๊บจะกระพริบนิดนึงนะครับหมุนเข้ามาในบ้านนะจะเจอความหรูหราแบบนี้เลยทุกคนจะมีโคมไฟอย่างนี้นะครับไว้ด้านบนนะครับผมแล้วพอมาตัวบ้านก็จะมีห้องโซนห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้นะครับอยู่1จุดนะครับอันนี้เป็นทาวน์โฮม1ชั้นนะขนาด18ตารางวานะครับทุกคนก็จะได้ไซส์ที่กระทัดรัดนิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าราคาย่อมเยาแน่นอนสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นมีบ้านนะอันนี้คือห้องนอนแรกนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเจอห้องนอนแรกปึ๊บเปิดเข้ามานะครับนี่คือห้องนอนแรกนะครับผมห้องนอนแรกก็จะเป็นโถงยาวแบบนี้เลยนะทุกคนอันนี้คือมีสเปซเยอะมากนะอันนี้คือจะได้แนวลึกนะแนวยาวอย่างเงี้ยเลยทุกคนนี่ตรงด้านหน้านะครับเป็นหน้าต่างนะครับก็ประมาณนี้เลย นี่ครับหน้าต่างปึ๊บเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อันนี้เขาก็ทำโมเดิร์นอยู่นะครับผม ต่อมาซ้ายมืออันนี้ก็จะมีหน้าต่างที่เชื่อมกับลานจอดรถนะครับแบบนี้เลยอันนี้คือในส่วนของห้องนอนแรกนะอันนี้สำหรับคนที่แบบต้องการสเปซเยอะๆเนี่ยทางยาวอันนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแพลนให้ทุกคนดูนะเนี่ยดูไปพร้อมกันนะครับ ดูแบบนี้เลย ต่อไปนะครับในห้องนอนที่2ครับคืออยู่ข้างๆกันเลยนะครับนี่คือห้องนอนแรกนะครับและนี่คือห้องนอนที่2นะครับผมห้องนอนที่2อันนี้ก็จะเล็กกว่านะครับมีความเป็นจัตุรัสมากกว่านะครับอันนี้ประมาณนี้อันนี้อาจจะเป็นห้องนอนของแบบคุณลูกก็ได้นะครับนี่ครับประมาณนี้ห้องนี้ก็จะ กั้นมาแล้วนะเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับงานทรงงานสีทุกคนสังเกตดูนะครับเขาติดไฟเก็บเรียบร้อยเก็บเนี้ยมมาแล้วนะครับตัวพื้นนะครับก็ปูกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับผม อันนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างเชื่อมครัวนะครับเปิดไปนี่คือเป็น โซนครัวนะครับผมครัวก็คืออยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูอ้อมไปดูครัวนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูครัวนะครับเรามาดูห้องน้ำกันก่อนห้องน้ำนะครับจะอยู่ระหว่างห้องนอนที่2นะครับผมตรงไปเป็นครัวขวามือก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำคือแบบนี้เลยห้องน้ำนี้มี1ห้องนะครับที่นี่เป็นไทป์2นอน1น้ำนะครับห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับในส่วนของทาวน์โฮมนะครับมี ฝักบัวมาให้นะครับผมแล้วก็โถสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ เบิกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ห้องน้ำก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับผม ต่อมาครับหมุนมาทางนี้ครับ เราจะไปดูโซนครัวที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของที่นี่กันนะครับผม โซนครัวก็นี่ครับผมจะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้นะครับ พร้อมโคมไฟทุกคนนี่เคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นตัว L ยาวแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ผมว่าดีเลยสำหรับคนที่ชอบสายทำอาหารนะครับ ด้านบนก็จะมีโคมไฟให้1ดวงนะครับ ส่วนด้านนี้อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าจะทำอะไรนะครับ จะทำเป็นโซนซักล้าง หรือแบบถ้าไม่ซักล้างก็เอาไปทำแบบพื้นที่ space อื่นก็แล้วแต่เลยอันนี้ดีไซน์กันเองได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จริงๆก็ผมว่าเอาไปโซนซักล้างดีกว่าประมาณนี้ ให้พูดกันตามตรงก็คือที่นี่นะครับเป็นทาวน์โฮมสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นที่จะแบบอยากมีบ้านนะ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่แรงเลยเดี๋ยวผมจะให้พูดท้ายคลิปนะครับผม สรุปท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อยากได้บ้านแล้วนะครับ ที่นี่คือทาวน์โฮม1ชั้นนะครับ ในหมู่บ้านบัวทอง4นะครับ ซอยบ้านกล้วย-ไทรน้อยเหมือนเดิมนะครับผม ขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับ 18 ตารางวานะครับ จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ เป็น type 2ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับผม ในราคาเพียงนะครับผม 1.29 ล้านบาทเท่านั้นทุกคน ราคาเพียง 1.29 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ 1.29 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยราคาเนี่ยคือย่อมเยาวมากนะครับผม ก็เอาไว้สำหรับเริ่มต้นในการอยู่อาศัยเนาะอยากเริ่มมีบ้านนะ เพราะว่าเป็นทาวน์โฮม1ชั้นก็พูดกันตามตรงนะครับทุกคน แต่ผมบอกว่าการมีบ้านก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะได้อยู่ของตัวเองก็ประมาณนี้ บ้านนี้ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วคุณลองดูกันว่าโอเค คุณเหมาะไหมยังไงนะครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับผมอยากจะซื้อที่นี่แล้วนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ Line แอดนี่เลยครับพี่หมีขายคอนโดคอนโดแบร์นะครับ หรือเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่หมีพร้อมยินดีให้บริการนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะไปรีวิวที่ไหนยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ